เรียนเชิญครับ
ประธานอภัยท่านพอดีใช้ออกอากาศสองเครื่องตั้งรับตำแหน่งสมาชิกรายงานเข้ามาพอดีเลยรับตำแหน่งไม่ได้เมื่อสักครู่
นะได้ครับไม่เป็นไร
หัวโตยัง ข้าวเหนียวหมู
ครับเรียนเชิญครับ
ได้ไหม
ผมกินไปแล้วอันนี้รายงานหมู
ขอรายงานนะครับ หน่วยเลือกตั้งที่ 2ครับ
ไม่เลย เลยเที่ยงแล้วไม่กิน
หน่วยเลือกตั้งที่2หมู่ที่4ตำบลกำแพงเพชรครับบ้านหนองอ้น หน่วยเลือกตั้งที่2 หมู่ที่ 4 กำแพงเพชรบ้าน
เหลืออะไรข้าวหมูแดงเหรอ
ไม่ข้าวสตูแล้ว
หนองอ้นอำเภอรัตภูมิครับ
ข้าวหมูแดงหมดแล้วยัง
สมาชิกมาใช้สิทธิ์
หมดแล้วมีวันเดียว
โดยประมาณ 40-50% ครับ ยังเบาบางอยู่แต่คาดว่าช่วงบ่ายน่าจะหนาแน่นมากกว่านี้ครับ แต่ครับอีกหนึ่งที่นะครับขอรายงานเพิ่มเติมครับ
เรียนเชิญครับ
เขตเลือกตั้งที่ หน่วยที่14ครับ อาคารอเนกประสงค์หมู่11ตำบลกำแพงเพชรครับสมาชิกมาใช้สิทธิ์หนาแน่นครับประมาณ 70% ครับแจ้งมาโดยคณะกรรมการเราประมาณ 70% แล้วที่มาใช้สิทธิ์ครับครับก็แจ้งเพื่อทราบครับ KU 73ครับ
ครับรับแจ้งจากศูนย์ VR ร่วมใจนะครับรับแจ้งจากศูนย์ VR ร่วมใจ2ทะเลนะครับ รับแจ้งจากศูนย์ VR ร่วมใจ2ทะเลนะครับรายงานจากหน่วยเลือกตั้งที่2นะครับรายงานจากหน่วยเลือกตั้งที่2หมู่4ตำบลกำแพงเพชรนะครับบ้านหนองอ้นนะครับบ้านหนองอ้นนะครับ QTR นี้นะครับมีผู้มาใช้สิทธิ์นะครับ 40-50% นะครับ เริ่มที่จะมากขึ้นนะครับด้วยความขอบพระคุณนะครับศูนย์ VR ร่วมใจ2ทะเล ครับและรับแจ้งจากศูนย์ VR ร่วมใจ2ทะเลเช่นเดียวกันนะครับรายงานจากหน่วยเลือกตั้งที่14รายงานจากหน่วยเลือกตั้งที่14นะครับอาคารอเนกประสงค์หมู่ที่11อาคารอเนกประสงค์หมู่ที่11ครับ ตำบลกำแพงเพชรเช่นกันนะครับ
ไม่ผมซัดหมูมาแล้วไม่รีบกินก่อนได้เลย
ขณะนี้นะครับมีผู้มาใช้สิทธิ์ไปแล้วนะครับ 70% นะครับมีผู้ใช้สิทธิ์ไปแล้ว 70% จากผู้
เดี๋ยวรอแค่ไว้ที
ใช้สิทธิ์ทั้งหมดนะครับ ด้วยความขอบพระคุณนะครับจากศูนย์ VR ร่วมใจที่รายงานเหตุการณ์ในพื้นที่กลับมายังศูนย์ VR คลองหวะได้รับทราบ อย่างไรแล้วภารกิจที่เหลือของท่านเป็นไปด้วยความราบรื่นนะครับศูนย์ VR คลองหวะ
มันหั่น
12:56 นาที
เอา